สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับมี GLA 200 Night Edition นะครับมานำเสนอ คันนี้จะเป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ราคาของรถจะอยู่ที่ 2,580,000 บาทนะครับ เรามีสีเพิ่มขึ้นมาเป็นสีเทานมนะครับ เทาแลมโบนะครับเขาบอกว่าสีนี้กำลังฮิตเลยนะครับ เพิ่มอีก 30,000 บาทนะครับ เป็น 2,610,000 บาท ชุดแต่งจะมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ยังตกแต่งเหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ ตัวลิ้นตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ให้ความรู้สึกดุดันมากขึ้น ไฟหน้า LED High Performance นะครับ ฝากระโปรงหน้าจะมีแบบ Power Dome นะครับ มีแบบเป็นสันขึ้นมาทำให้รถดูบึกบึนแข็งแรงนะครับนี่ แล้วก็มาในส่วนของล้อแม็กนะครับ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 นะครับ ลายเป็น multi-spoke สีดำ high gloss นะครับ ตัดด้วยขอบสีเงินนะครับดูเต็มซุ้มกันเลยนะครับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีรถนะครับทำให้รถดูดุมากขึ้น คิ้วรอบคันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ ในส่วนของตัว rack บนหลังคาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็คิ้วตรงนี้นะครับ คิ้วตรง ขอบประตูด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ ล้อแม็กด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อ ในส่วนของปลายท่อนะครับ ปลายท่อตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ทั้งสองข้างเลย นี่ นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ พื้นที่เก็บของนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรสำหรับ Compact SUV เบาะหลังตัวนี้สามารถพับลงไปได้เลยนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ มีระบบ hand free ด้วยนะครับ ก็คือสามารถใช้เท้าสอดเข้าไปแล้วก็เตะเปิดได้ เบาะนะครับ เบาะหนังสลับไดนามิก้านะครับ ตัว belt ก็จะเป็นสีเทานะครับ นี่เบาะหลังที่บอกว่าพับได้ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราพับมาทั้งสองฝั่งพับได้หมดนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ครับก็จะมีเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะเดินเป็นด้ายสีเทา ตัว trim ตัวนี้ก็จะเป็น สีเงินนะครับ เป็นสีอลูมิเนียมนั่นเองนะครับนี่ ตัวเบาะเดินด้ายเทาให้ความรู้สึกแบบคลาสสิกมากขึ้น แล้วก็มีที่เปลี่ยนแปลงอีกนิดนึงด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ในส่วนของภายในนะครับแบบเบาะปรับพร้อม memory 3 memory นะครับได้ 3 รูปแบบ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบท้ายตัดนะครับแบบ AMG นะครับสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นตัว สแกนลายนิ้วมือนะครับสำหรับตั้งโปรไฟล์เวลาเราปรับค่าต่างๆของรถพวกนี้นะครับ เราสามารถตั้งเป็นโปรไฟล์เฉพาะตัวของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ ข้างในนะครับบรรยากาศประมาณนี้แล้วก็ตัว หลังคานะครับนี่หลังคาจะเป็นหลังคา panoramic นะครับ สามารถเปิดได้นะครับ นี่ตัวซันรูฟนี่สามารถเปิดได้นะครับเปิดรับอากาศดีๆนะครับช่วง แบบ อากาศดีๆเราก็สามารถเปิดตรงนี้นะครับขึ้นไป ยืนรับลมได้นะครับ ถึงตอนที่เราปิดนะครับเราก็จะมีม่านด้วยนะครับอันนี้ปิดกระจกก่อน เวลาคนนั่งข้างหลังนะครับจะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งนะครับสำหรับหลังคาที่เป็นพาโนแบบนี้นะครับ ถ้าเราปิดม่านนะครับ ก็จะมีม่านมานะครับเวลากลางวันแดดร้อนอย่างเงี้ยครับก็สามารถปิดม่านได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นก่อนหน้านี้เนาะที่มีโปรโมชั่นเยอะๆนะครับ คันนี้นะครับข้อแตกต่างเนาะจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่ คิ้วเป็นโครเมียมนะครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็น19 นิ้วนะครับเป็นลาย AMG แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวคิ้วโครเมียมขอบกระจก ตัวแหลกหลังคานะครับแล้วก็ปลายท่อเนาะด้านหลัง นี่นะครับที่มันจะต่างกันเนาะ ให้ดูภายในนิดนึงครับที่แตกต่างนะครับ นี่ตัวภายในนะครับภายในก็จะต่างกันประมาณนี้ตัวนี้จะเป็น เดินด้ายสีแดงนะครับตามขอบ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีไฟ ambient light ที่อยู่ในตัว trim ด้านหน้าตัวนี้ด้วยนะครับเป็นรูปดาวเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีซ่อนไฟไว้ แต่ตัวนี้จะไม่มีตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับเพื่อตั้งโปรไฟล์ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับนี่หน้าจอทัชสกรีนต่อ Apple CarPlay อะไรทุกอย่างมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัว hands free hands free ก็คือการใช้เท้าเตะเข้าไปสมมุติเราถือของเยอะๆใช่ไหมครับนี่แล้วก็พื้นที่สัมภาระด้านหลังนะครับสามารถเก็บของได้พับเบาะได้เหมือนกันนะครับการตกแต่งนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ สามารถเตะได้ทั้งเปิดและปิดนะครับสำหรับตัวไฟตัวนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงการตกแต่งสำหรับ GLA 200 นะครับ รุ่นนั้นจะเป็น Night Edition นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแคมเปญนะครับ แต่ว่าขายดีพอสมควรนะครับ ได้ชุดแต่งได้ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังสนใจรุ่นนี้นะครับ AMG Dynamic ก็ยังมีส่วนลดให้อยู่ 220,000 บาทนะครับ พร้อมประกันภัยชั้น 1 นะครับ ตอนนี้เหลือเฉพาะสีดำนะครับ เหลือจำนวนไม่มากแล้วนะครับ ท่านใดสนใจรับรถไปเที่ยวก่อนปีใหม่นี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ หลังจากนี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าช่วง Motor Expo ก็ขายไปเยอะพอสมควรนะครับ สนใจยังไงโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0946515697 Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ผมไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไปพร้อมแนะนำการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ พาทดลองขับในเส้นทางใกล้ๆบ้านให้ลูกค้าได้คุ้นชินกับตัวรถนั่นเองนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามานะครับ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชม และถ้าสนใจ Mercedes-Benz ฝากติดต่อมาที่อำนาจด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ